ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับ วันนี้มารีวิวให้เบิ่งวิธีการต่อปลายเอ็นนะครับ ของช่างบอล แบบเนียนๆครับ อันนี้เป็น เอ็นเบอร์ร้อยยี่สิบเลยครับ ดักนกกวักเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ เป็นคืนดักนกอีหลุ่มดักไก่ป่านะครับ ต่อไว้หลายแล้วครับ อันนี้แบบบ่มีล็อกเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดให้ลูกค้าครับ นี่ครับหลัก ตัดไว้หลายแล้วครับก็รอส่งครับ นี่ครับ อันนี้เป็นครืนแขวนนะครับ แบบหมุนได้ครับ ความกว้างบ่วงห้านิ้วครับ นี่ครับ ดักนกอีหลุ่มก็ได้เด้อครับ นี่ครับ นี่สาย พี อี ครับ ของเอ็นนี่ยาวสามสิบแปดเซนนะครับ ของคืนดักนกอีหลุ่ม